น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เมนูของแม่น้องวุ้นนี่ ตำบักม่วง ตำบักม่วงจ้าพี่น้องจ้า ตำบักม่วงปลาแดกต่อนค่ะพี่น้องจ้า วัตถุดิบของเฮาก็มีบักม่วงสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พริกกระเทียม ปลาแดกต่อน ผงชูรส รสดี น้ำตาล ปลาร้า น้ำปลาค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ตำบักม่วงกินส้มกันจ้าพี่น้องจ้า ไปค่ะพี่น้อง ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า อันดับแรกใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะพี่น้องจ้า ใส่เกลือนิดนึงค่ะ กันพริกกระเด็นค่ะ ตำพริกกระเทียมให้แหลกนะคะพี่น้องจ๋า ไปค่ะ ตำนำกันเลยจ้า ตำพริกกระเทียมให้แหลกก่อนเด้อจ้าเด้อ เฮาจั่งสิปรุงเครื่องเนาะค่ะเนาะ เผ็ดอยู่เด้อค่ะเด้อ แม่น้องวุ้นใส่พริกประมาณ 10 เม็ดนะคะ พริกเม็ดใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ ตำพริกกระเทียมแหลกแล้วเริ่มปรุงกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า อันดับแรกแม่น้องวุ้นก็จะใส่ผงชูรสจ้า ตามด้วยรสดีจ้า ตามด้วยน้ำตาลทรายช้อนหนึ่งค่ะพี่น้องจ้า อีกนิดนึงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันมีความเปรี้ยวมากเลยนะคะ มันเป็นมะม่วงสามฤดูค่ะ ตามด้วยทีเด็ดค่ะพี่น้องจ้า ปลาแดกต่อนใส่ลงไปเลยค่ะ สองต่อนใหญ่ๆ ค่ะ ตามด้วยน้ำนำค่ะพี่น้องจ้า แล้วเราก็จะใส่ทีเด็ดของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปลาร้าของแม่ติ๋วค่ะพี่น้องจ๋า ขาดบ่ได้เด้อค่ะเด้อ ใส่แกงกะนัว ใส่ตำกะแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับปลาร้าแม่ติ๋วหนึ่งลงไปค่ะพี่น้องจ๋า หนึ่งทัพพีเต็มๆ เลยจ้า โจก นี่ค่ะ เฮาก็สิยั่วเคี่ยงให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับตำบักม่วงตำง่ายๆ ค่ะ กินเล่นกะแซ่บ กินกับแกล้มกะดี กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แฮ่งแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า นี่ก็สิได้น้ำเครื่องมันแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิใส่มะม่วงที่เราสับไว้ลงไปเลยนะคะ เป็นมะม่วงสามฤดูกรอบๆ เลยค่ะ สับไว้เรียบร้อย ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องจ๋า เต็มครกหม้อกอกคือเก่าจ้าพี่น้องจ๋า ใส่มะม่วงลงไปแล้วเฮากะยั่วให้เข้ากันเลยค่ะบัดนี้พี่น้องจ๋า ตำให้มะม่วงเข้ากันกับเครื่องปรุงค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะเมนูนี้ทำง่ายๆค่ะ ทานกับกินกับข้าวเหนียวก็ได้กินเล่นก็แซ่บกินกับแกล้มก็ดีค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับตำมะม่วงส้มค่ะ เป็นมะม่วงสามฤดูนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ยั่วจนเข้ากันดีซิมเบิ่งรสชาติแซ่บแล้วค่ะปลาแดกแม่ติ๋วไม่ต้องชิมยากค่ะ ได้แล้วจ้าบัดนี้นี่หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ค่ะตำบักม่วงปลาแดกตอนค่ะ พี่น้องจ้าไปค่ะบัดนี้ จัดใส่จานเสิร์ฟลุงป้าน้าอากันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตำมะม่วงนี่ถาดลาวเทียมเข้ามาแล้วค่ะ พี่น้องจ๋าเทใส่ถาดเลย อุ้ยน้ำลายแตกค่ะพี่น้องจ๋าตาแซ่บตาแซ่บปลาแดกกะหอมค่ะพี่น้อง นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับตำมะม่วงปลาแดกตอนของแม่น้องวุ้นพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมเข้ามากินตำมะม่วงนำกันค่ะพี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ